สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้เราก็นั่งน้องแดงไปปลูกข้าวโพดนะคะ ข้างในรถมันก็ห่างเลยอ่ะคิดดูว่ารถคันนี้ ซื้อตั้งแต่ตอนนั่งยังไม่เกิดนะจนตอนนี้นั่งกี่ยี่สิบสามปีแล้ว มาดูนะคะว่า นั่งจะปลูกข้าวโพดเสร็จไหมวันเนี้ยแต่ว่าพ่อนั่งจะไปฉีดยานะคะ ส่วนฉีดยามันนะคะยาคุมมันนี่แหละ แต่นางก็ไม่จะปลูกข้าวโพดนะคะ แต่ว่านางไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวอะไรไปเลยนางใส่แต่เสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของเสื้อเสื้อของเอ่อไม่ใช่เสื้อหมวกของลุงเอ็มนะคะ เอฟ ซี หนุ่มเอ็มทีมลูกเมียน้อย <laughs> ทีมลูกเมียน้อย พ่อไปมีเมียน้อยหรือเปล่าเออไม่ใช่ อ่า ส่วนตัวนี้กับป้าอุ้มซื้อให้นะคะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนก็เจอกันที่สวนนะคะ ทุกคนนี่รีวิวรถ <laughs> น้องแดงของเรานะคะ นี่คือสวนมัน ที่ นางจะมาเหน็บข้าวโพดไว้กิน ตอนที่ มันเกิดแล้วเราก็ได้กินนะคะ ใครตัดหญ้าพ่อ ฮะ ใครตัดหญ้านะ นั่น ใครนะ อย่าลงใต้ต้นกล้วยไปด้วยล่ะอ๋อต้นทุเรียนด้วยล่ะ นี่นะครับทุกคน รอแม่มานะคะ รอแม่มาเสร็จแล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะปลูกข้าวโพดนะคะ แต่อันดับแรกแม่ไปซื้อลูกชิ้นให้นางกินเนาะรอก่อนใครมาดูช่องนางแล้วก็จะแบบดูแต่ท้องฟ้านะคะ เพราะว่านางจะถ่ายแต่ท้องฟ้า คือแบบชอบสีท้องฟ้ามากเช่นตอนนี้ <laughs> แล้วพ่อก็ขี้บ่นไปแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อบอกว่าหมาวิ่ง หมามาหยอกกันในสวนนะคะ แล้วมันก็ทำให้ต้นมันล้ม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ปักใหม่ได้ อุ้ยดูน้องแดงนาง นี่เขาปล่อยน้ำเหมืองมาด้วยทุกคน แต่ก่อนนางชอบมาเล่นน้ำเหมืองตรงนี้แหละ นี่ แต่ตอนนี้เลิกเล่นแล้วนะคะ เพราะว่า กลัว ไม่รู้ว่ากลัวอะไร แต่ว่าตอนนี้กลัวทุกอย่างเลยตอนนี้ <laughs> คุณนะครับ แม่ก็ปลูกรอแล้ว เพราะว่านางก็เพิ่งกินลูกชิ้นเสร็จ แม่ก็ปลูกรอ ทำยังไง
นุชนุชจิ้มนุชจิ้มได้แล้วแม่คนเอาจากจิ้ม ตรงคุด
กึ่งกลางเหรอ แล้วทำไมช่วงนี้กล่องหนูมัวมัว คนพอฉีดปุ๋ยโซฉีดยาของอัน ส่วนแม่ปลูกข้าวโพด ว้า เพิ่งเคยเห็นสองหัว <laughs>
ยาพ่อเนี่ยทำทำไมไม่นั่น
<laughs> มีการฉีดไปยิ้มไปด้วยนะ อะไรนะ ไม่เคยเห็น ตัวทำไปตัว
พ่อมันมีลูกช่วยทำงานพ่อแล้วต้องหาคนช่วย
พ่อไม่มีลูกเอ่อลูกช่วยทำงานพ่อเลยหาตัวช่วยนะคะ เลยสองหัวพร้อมกันนะคะ ก็จะฉีดแบบคู่ขนานไปอุ้ยทุกคนเพิ่งเห็นอ่ะอุ้ยขำอ่ะ ส่วนนางกับแม่ก็ ปลูกข้าวโพดนะคะ ก็ปลูกข้าวโพดไว้กินนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าได้กินเยอะแล้วเดี๋ยวก็จีแจกนะคะ อะไรนะแม่
ขาดเดินดอกย้อนแอลเลย
เนาะ
ทำเถอะรับใจ
นี่นะคะทุกคนนั่นก็จะบอกว่านั่งสบายสบายดู นี่ แค่นี้เองจริงๆมาช่วยแม่ปลูกข้าวโพดอย่างนี้ ทำรูไว้ให้แม่หยอดใส่นะคะจะได้ง่ายๆ อันนี้นั่งก็นั่งรอแม่นะคะเพราะว่า แม่ช้า นั่งเสียบมาถึงนี่แล้วแต่แม่นั่งยังไม่มาเลยนั่งก็เลยต้องรอแม่ก่อน เพราะว่านั่งเป็นลูกที่ดี โอ้ไม่ใช่นั่งขี้เกียจ <laughs> อันจริง <laughs> นั่นก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่ว่านั่งก็นั่งพักแต่ว่าแม่นั่นก็ยังทำโต แต่ว่าพ่อนั่งเสียบไปอ่านั่งทำหลุมให้แม่แล้วไปรอบหนึ่งแล้วมาอีกครึ่งรอบปุ๊บนั่งก็นั่งรอรอแม่มาใกล้ถึงแล้วนั่งก็ลุก <laughs> นั่งขี้เกียจทุกคนเพราะนั่ง ฉีดยาฆ่าหญ้า แต่หัวฉีดสองอันโคตรเทเลยนั่งเพิ่งเห็น <laughs> ต่อไปพ่อก็จะประดิษฐ์อะไรอีกเลยนี่ ที่แรกก็ประดิษฐ์ผาน ยกล่อง แต่ว่าเป็นร่องใหญ่นะคะนี่ ใหญ่มากๆเท่าหัวกันเทนาเลย แต่ว่านั่งว่าหัวกันเทนาอยู่หน้าน้อยกว่าหัวร่องมันเพาะอีกจริงๆหัวคันนาเพาะอยู่นานะ นิดเดียวครึ่งของครึ่งกันนี่ อยู่นาของสามอ่ะนั่งยีบอกน้อยกว่านี้อีก แต่ดูร่องมันเพาะอ่ะ อืมอย่างใหญ่เลย โอ้แม่มาถึงแล้ว ลุกดีกว่า นั่งนั่ง ยังชิวอ่ะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนมือกล้องก่อน นางโคตรชิวเลย นี่ วี เมื่อวานฝนตกไหมอะแม่เมื่อวานฝนตกไม่ใช่เหรอแม่
แม่บอกไม่ตก
ที่เอ็งวิ่งเข้าบ้านนะ
ใช่แต่ยังไม่ตกดอกถ้าตกก็ต้องเปียกไอ้หนู ให้มันแห้ง
มันแห้ง ทำไปเรื่อยๆนะคะ ช่องนางก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากความไร้สาระของนางไปวันๆ <laughs> อาจจะมีสาระอยู่นิดหน่อยแต่บางทีก็ไม่มีแต่ส่วนมากมันจะไม่มีเนาะอู้ พอแสงเจอแสงแดดเท่านั้นแหละหนานางเป็นประกายเลย เหลือมเมาเมา เหมือนดวงพระเอ่อเหมือนพระอาทิตย์ดวงที่สอง เหมือนหัวเถิก <laughs> นี่ มาจ้า อันนี้นั่งก็ไม่ได้อู้นะนั่งก็ทำไปด้วยแล้วก็จับกล้องไปด้วยเห็นแต่หนานะคะ ทำทำทำหลุมไว้ให้แม่หยอดข้าวโพดลงไป อุ้ยทุกคนแสงแสงตอนนี้มัน perfect มากๆเลยแสง น่ะเห็นไหม ยัง perfect อะ พอย้อนเท่านั้นแหละกล้องโทรศัพท์นาง เปลี่ยนไปทันที <laughs>
ดูดู ดูไปอย่างเดียวแล้วก็ไปนั่งพักคอย แม่ก็ ปลูกไม่ทัน
ทำงานไป
โอ้ย
<laughs> เอาใครบอกใครเลือกก็นั่นเรานี่เห็นไหม แม่เลือกให้เองเด้ คิวเนาะ
โอเค
นะคะทุกคนก็จะมาให้ดู ข้อฉีดยา สองหัวพร้อมกัน แก้แป้งจากเครื่อง อันเดียวมาเป็นสองอันนะคะ เพราะว่าไม่ทันใจให้ไม่ใช่อะไรดอกลองมันใหญ่ แกวนไปวนมาไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
ไม่ใช่บนไปไอ้มันขึ้น
ไอ้มันคือ
ไอ้ยามันขึ้นถูกต้นมัน
ก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้แทนนะคะ มันก็สะดวกนิดๆหน่อยๆ ก็ทุนแรงไปหน่อยนะคะคือว่าเร็วมากๆ ถ้าเกิดทุกคนสนใจเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจเครื่องอันนี้นะแล้วจะให้พ่อบอก เมนมานะคะ <laughs> พ่อทำกี่วัน ทำสิบนาที <laughs> ทำสิบนาทีพอว่ะ นะคะก็ อันนี้นะคะแล้วก็ ตอนนี้แม่ก็ปลูกข้าวโพดต่อนะคะสวนนางเหรอ อะไรนะแม่
มันจะได้แล้ว
อ๋อไอแบบพ่อปลูกนะมันจะได้เร็วทุกคนรู้ไหมเนี่ยนางเจาะหลุมมาแล้วนะ หลายรองแล้ว แต่แม่บอกว่า แม่ปลูกแล้วก็เลยไปเริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่แต่ลองนี่ ดูแม่ทำว่าพาปลูกสับอยู่ต่างหากกลัวแต่ จะ ไม่มี ได้กินพอเป็นไงล่ะปลูกสับเลย กลัวไม่ทันฝน แล้วถามว่าฉีดยาขยาอะไรทำไมไม่เห็นมียาเลย นี่นะคะยาน้อยๆนะคะฉีดก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้อีกเดี๋ยวมันจะถ่วมมันเนาะแล้วมันก็ตอนนี้มันก็เริ่มงอกแล้ว
สำคัญ
เนี่ยมันจะเอาไม่ทันเนาะกลัวมันถ่วมมันเนาะ
เพราะว่า ปลูกเยอะไง
มันเยอะมันจะไม่ทัน
ส่วนแม่ก็นั่งก็นั่งก็ปักถึงนู่นแล้วนะคะถึงนู่นก็จะเสร็จนะคะ
ต้องฉีดเบี้ยน้อยๆมันจะได้ฉีดทัน แต่ตัวยารกมันฉีดไม่ทัน
อืม
แต่ฉีดได้เร็วไงถ้าเราปลูกเบี้ยน้อยๆแล้วมันฉีดได้เร็ว
ฉีดได้เร็ว
ข้าวหนึ่งพ่อก็ฉีดได้แล้วคนเดียวก็สิบไร่
แต่ถ้าเกิดว่ามียาก็จะช้าไปอีก
ถ้ามันรกมันจะฉีดช้า
ตามนั้นเลยค่ะทุกคน
ถ้าอย่างนี้นะข้าวหนึ่งสิบไร่กับเซ็ต
ถ้าหนึ่งสิบอะไรก็เสร็จ
คนเดียว
เพราะว่ามันเดินเร็วมันเดินสะดวกเนาะไม่มีอะไรกีดขวางเราก็ไม่ต้องพิถีพิถันกลัวถูกต้นมันตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ ดูพ่อนาง พ่อนางจะฉีดแค่ ทางนี้เสร็จก็กลับบ้านนะคะ ส่วนนางก็แม่ ก็ถึงตรงนู้นเสร็จก็จะกลับบ้านเหมือนกัน <laughs>
ปลูกซ้ำตรงเก่าไม่งั้นได้ไปตั้งไกล
ปลูกซ้ำตรงเก่านะคะทุกคนถ้าเกิดว่ามันได้กินแล้วเดี๋ยวนางกี ทักหาแจกนะคะ <laughs> โอเคค่ะคนเราก็นั่งอู่แล้วนะครับซื้อไอติมนะครับ อันนี้ สองไม้สิบสองบาท มันเป็นคู่กัน <laughs> อร่อยนั่งพัก ไม่ใช่เราไปกินฝนตก เลยอู้จักหน่อย
ให้พอจะยากเลยนะ
ยาขยะ ถอยไง ถอยให้ไกลๆ อืม มาเด้อชวนเราเด้อ <laughs> ได้เดินไม่กลัวโควิดก็มา <laughs> ดูหน้าแม่ ทุกคนดูหน้าแม่ ตอนนี้แม่ก็พานั่งน้องห้างนะคะ น้องห้างไปดูกระนะคะ เพราะว่าแม่พกกาไว้เนาะ
อากาศ
พกกาไว้จะดำนานะคะ วิ่งน้อยเหรอ
วิ่งน้อยสองวิ่ง
อืม อู้ แล้วก็ มาลงมาครับ วู้ ลงมา ทราบประกอบดิน มันไหลลงมาหรือเปล่า เลยขุ่นขุ่น แต่ก่อนทราบประกอบไม่ขุ่นไม่ใช่หรอแม่
นะ
แต่ก่อนทราบประกอบไม่ขุ่นไม่ใช่หรอ นี่นะคะมาดูกระที่เพาะไว้นะคะ
อารยาแล้ว
ดูนะคะทุกคนเราก็ มาถึงแล้วนะคะ กระนะคะ ตรงนู้นก็ วานแต่ว่าอันนี้นะเอาก้า
มันกล้ากล้าจะหวาน กล้าไปที่ดำนา
หอมอ่ะ กินข้าวยังหอมเลยอ่ะแม่
เอาไหม
กินข้าวหอมอ่ะ
หนูดูยาแม่ งามไม่ได้นี่หนู
ยาแม่
เออดิแม่ปลูกยาหวานไว้นี่
อย่าหวานนะคะ
เห็นไหมแม่ขยายพันธุ์ยาหวานนี่เห็นไหมหัวคะน้าแม่นี่
เดี๋ยวไม่มาดูมันก็ยาคืนทับ
ทำดูเองเนาะ
ตายหมด สำหรับคลิปนี้นะคะก็เอาก็ไม่มีสาระอะไรก็อย่างที่นางว่าเลยก็มาดูธรรมชาติเฉยๆนะคะไม่ได้ดูอะไรเลย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะขอบคุณนะคะที่เขามารับชมนะคะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือพูดผิดหรือไม่ถูกใจใครก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันเนาะนั่นก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบตรงไหนก็สามารถติชมได้นะคะเพราะว่านั่นก็จะได้ไป เอ่อเขาเรียกอะไรนะปรับปรุงนะคะให้มันเป็นในทางที่ดีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่มีพี่ๆน้องๆป้าๆน้าลุงติดตามนางถึงวันนี้นั่นก็ไม่มีวันนี้นะคะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ